เกี่ยวข้าว เป็นผู้คุมเกี่ยวข้าวอยู่
เอาพี่ เอาเคียว มา อันนี้อ้าวคุณยังไม่ได้เอาพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
คุณจับ
เนี่ย
คุณ
เนี่ยเออ
จับ
ขึ้นมาอย่างนี้ลูก
เห็นมานานลูก
ระวังโดนขาเด้อ แรงๆพี่แรงๆจึ๊บกึ๊บ
พี่
เอออย่างนั้น
นี่ เอาพี่ถือข้าวไป
โดน
โดน
ข้าวต้นข้าวโดนใช่ไหม
อะไรโดน
เป็นไรลูก
เอาพี่ ถือข้าว
พี่รับข้าวกับจับป๊า
พี่เอาถือข้าวป่าบ้าแล้วพี่
เอาถือข้าม
รับข้าวรับข้าวแล้วมาวางไว้
จับนี่จับนี่
จับสองมือลูกสองมือ
จับสองมือ
แล้วก็มาวางเรียงกันไว้
เรียงเป็นเนี่ยต้นข้าวอยู่ที่ปลายเห็นไหมลูก
จับ
เออเรียงให้
เห็นเม็ดข้าวไหมลูก
เอา
เออวางไว้ลูก
พากัน
เนี่ยพี่เห็นไหมเนี่ยเอาไปเรียงแล้ว
อ้าว
เนี่ยเม็ดข้าวเนี่ยลูก
อ้าว
เดี๋ยวเราสีแล้วก็เป็นเม็ดเม็ด
ปุนไปอยู่ข้างบนดีกว่ามาลูกมาเอาพิมพ์พี่ หยิบแล้ว
เฮียก็ให้ปุนสร้างภาพเกี่ยวหน่อยนึง
ปุน
อ่ะปุนเกี่ยวลูกเกี่ยวจับมือ
อ้าวปุน
อ้าว
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ